งในตรงนั้น เราอยากรู้ว่าตัวของเรานี่เป็นยังไง มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ มันดีหรือมันชั่ว วัดวัดดูสุขกับทุกข์อันใดมากกว่ากัน ดีกับชั่วใดมากกว่ากัน วัดก็ฟังธรรม ธรรมทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดมาจากไหนใครทำให้เรา สุขทุกข์ทั้งหลาย หรือมันมาจากฟ้าอากาศ หรือมาจากต้นไม้ภูเขาโลกา หรือมาจากบ้านจากเมืองถนนหนทาง นี่เราอยู่จักที่พึ่งของเราที่อยู่ของเรา ทำดีเป็นยังไง ทำดีเป็นอย่างนี้อธิบายสั้นๆให้ฟัง รวมมาคือใจเราสงบใจเราดี นี่ ใจเราดีมีความสุขความสบายเย็นอกเย็นใจไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่วุ่นไม่วายพุทโธ ใจเราเบิกบาน สบายนี่ นำความสุขความเจริญให้ ในปัจจุบันและเบื้องหน้า ดูเทศ บางคนข้างหน้าจะเป็นยังไง ยังว่าเมื่อใจเราเป็นอย่างนี้แล้ว ในปัจจุบันนี้นำความสุขความเจริญให้ ในปัจจุบันคือนั่ง และข้างหน้า ข้างหน้าก็ต้องเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องคำนึงถึงอดีตอนาคต อดีตล่วงมาแล้ว อนาคตข้างหน้ามันยังไม่มาถึง เราต้องดูในปัจจุบันเรานั่งอยู่เลยนี่ มันดีหรือไม่ดีรู้จักตรงนี้ มันดีคืออธิบายฟังแล้วใจเราดีมีความสุข ความสบายเย็นอกเย็นใจไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นไม่วาย พุทโธ ใจเราเบิกบานพุทโธ ใจสว่างสวัย พุทโธใจผ่องใสสะอาด เมื่อใจมันใส แล้วคือน้ำมันใส กระจกมันใสแล้วก็มองเห็นตนมองเห็นตัวมองเห็นเขาเห็นเรา มองเห็นนรกมองเห็นสวรรค์ มองเห็นสุขเห็นทุกข์มองเห็นดีเห็นชั่ว ใจใสสะอาดมันปราศจากทุกข์ ปราศจากโทษปราศจากภัยปราศจากความชั่วช้าลามกปราศจากความทุกข์ความจน ปราศจากความอดความอยาก เพราะหัวใจไม่ทุกข์ไม่จนแล้วอะไรจะทุกข์จะจนแล้ว หัวใจไม่อดไม่อยากแล้วอะไรจะทุกข์จะยาก เนี่ย เมื่อหัวใจเราดีแล้ว ทำอะไรก็ดีการงานก็ดี ครอบครัวก็ดีพ่อแม่พี่น้องก็ดี ชาวบ้านล้านตาประเทศชาติก็ดี เมื่อเราดับขันไปทำนี้ก็นำเราไปสุคติ อยู่ที่ดี อันนี้ที่อยู่ของเราเราจะเดินทางไกล ข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้ ดูเอา ไม่ได้โกหกหลอกลวงใครนะเนี่ย เออดูเอาดีไม่จำ ไม่ดีเป็นยังไงล่ะ ใจแล้วไม่ดีทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน เมื่อใจทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อนอย่างนี้แล้ว อันนี้ทำมันนี้ นำสัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยากในปัจจุบันในเบื้องหน้า ดูเอาเถอะ ในเบื้องหน้า ในปัจจุบันในเบื้องหน้าใจไม่ดีแล้ว นี่นำสัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยากในปัจจุบันในเบื้องหน้า เมื่อเราเห็นเป็นเช่นนี้แล้ว เมื่อใจไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดีค้าขายก็ไม่ดีทำมาหาอะไรก็ไม่ดี ราชการก็ไม่ดีครอบครัวก็ไม่ดี ชาวบ้านล้านตราประเทศชาติก็ไม่ดี ยุ่งยากวุ่นวายเพราะหัวใจเราไม่ดี นี่ไม่ใช่ฟ้าอากาศไม่ดี เมื่อเราเห็นเป็นเช่นนี้แล้วเราก็รีบพากันแก้ไข ยังว่าอยากรู้จักชำระหัวใจของเรา นี่มันเป็นตัวทุกข์ตัวยากตัวกิเลสก็ว่าได้ ตัวอะไรก็ได้หมดนี่ความทุกข์ความยากใครอยากได้ทุกข์อยากได้ยากมานี่ไม่มีใครอยากได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็รีบนึกพุทโธ โอ้มันเกิดตรงนี้เองแล้วก็รีบรู้รีบเห็นรีบชำระสะสางอุปมาเหมือนเราเห็นทุกข์เห็นโทษนะมันก็เลิกกันละ อุปมาเหมือนกับเราเห็นหนามนะมันก็ไม่เหยียบ เห็นไฟมันก็ไม่เหยียบอันนี้มันไม่รู้จักเนี่ยจะว่าทุกข์มาจากไหนนะ เนี่ยให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นดิสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเอง เนี่ยยังไม่เห็นยังไงจิตของเรานั่งดูเดี๋ยวนี้ นี่เรามาทำบุญ เราทำอย่างนี้แล้วปฏิปฏิบูชาบูชายังเลิศอย่างประเสริฐแท้ เห็นตัวบุญตัวบาปแท้บางคนว่าเป็นกรรม กรรมเก่ากรรมใหม่ กรรมเก่าอยู่ที่ไหนกรรมใหม่อยู่ที่ไหนให้ดูที่ กรรมไม่ได้มาจากฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขาเหล่ากา ในชยมงคลกถาธรรมกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม อ่า กายเกิดกรรมเกิดจากกายเกิดจากวาจาเกิดจากดวงใจ แต่เวลานี้กายกรรมของเราก็เรียบร้อยดีแล้ว วาจีกรรมวาจาเราก็ไม่มีแล้ว ยังเหลือแต่มโนกรรม มโนคือความน้อมนึก เราลึกกรรมมันใดไว้ กรรมสกมหิกรรมเป็นของของตน เราลึกกรรมใดไว้กรรมดีหรือกรรมชั่ว เราจะรับผลของกรรมสืบไป เราจะรับผลของกรรมสืบไป แค่ดูที่ เหตุฉันใดว่ากรรมดีจะรู้ได้ยังไงเล่า เพื่ออธิบายว่า รวมสั้นๆคือใจเราดีมีความสุขความสบายกายหุตาจิตรูตา จิตเบากายแล้วก็เบา หายโรคหายภัยหายทุกข์หายยาก สบายอกสบายใจโล่งโถงโม ละ อันนี้ละกรรมดี เมื่อใจดีอย่างนี้แล้วเป็นบุญเป็นวาสนาของเราเป็นนิสัยของเราไปในภพไหนชาติไหนในปัจจุบันในเบื้องหน้า เราก็ต้องได้รับผลความดี นี่ให้เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจไว้ กรรมไม่ดีเป็นไงล่ะปาปกังว่า คือใจเราไม่ดีทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน เราก็จะรับผลของกรรมนี้สืบไป ในปัจจุบันในเบื้องหน้า ทำอะไรก็ไม่ดีไปตกทุก ไปทุกขติเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็รีบพากันแก้ไขอย่างในเบื้องต้น กรรมใหม่ก็ยัง ไม่หมด กรรมใหม่ก็ต่อเรื่อยไปกรรมเก่ามันจะหมดจากที่ไหนเล่าหรือว่ากรรมไม่ได้เกิดจากฟ้ากรรม เกิดจากมโนกรรมความน้อมนึกเรานึกกรรมอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ รีบพากันในเพิ่งรู้ให้เพิ่งเห็นแต่หมดกรรมวัดได้ยังไงล่ะจิตเราสงบนิ่งเฉย อยู่มันว่างหมด มีแต่ความเบาความสบายเนี่ย กรรมความชั่วก็หายหมด หายเคราะห์หมด ไม่มีกรรมต่อไปความชั่ว อันนี้เมื่อจิตเราวุ่นวายทะเยอทะยานดิ้นรน กรรมเก่าก็ยังหมดกรรมมันก็ต่อเรื่อยไป นะมันก็ไม่หมดจะทีที่ เออจะหมดกรรมหยุดที่ใครทำล่ะ เออไม่ใช่ว่าเทพบุตรเทวดาทำให้เราดูที่นั่งดูที่เราจะว่าฟังธรรม ฟังดูที่อธิบายให้ฟังแล้วเอาตอนนี้ไปพาเข้าใจแล้วต่างคนต่างฟัง จริงหรือไม่จริงมันรู้จักเห็นจริงอย่างสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติเองเห็นเองโอปนายโกให้น้อมเข้าไป จะต่างรู้จำเพาะตน เอาเทศนาฟังแล้ว ต่างคนต่างดูนะอันนี้ ให้ฟังดูเราอยากได้ความสุขความสบาย สมความนึกของเราไหมมันสุขไหมสบายไหม ให้ดูสิ เอออันนี้ล่ะ ให้รู้จักเนี่ยยังพากันมานิดมาเหนื่อย ไกลแสนไกล ต่อไปให้รู้จักข้อปฏิบัติไว้ เชื่อมั่นลงไปใจไม่ดีก็นึกพุทโธพุทโธมาตัดมันซะ พอมันรู้แล้วมันก็เลิกเองดอกมันก็ละเองดอก พอรู้ไม่ดีแล้ว นะมันก็ละ รู้ว่าสิ่งนั้นมันหนักมันก็วาง รู้สิ่งนั้นไม่ดีมันก็ละ เป็นอย่างนี้นะ คือเรารู้น้ำแล้วมันก็ไม่เหยียบ รู้ไฟแล้วก็ไม่เหยียบ นี่เป็นอย่างนี้ ให้รู้ให้เห็นต่อไปเอาไม่นานเท่าไร นี่เรามาทำนี่แหละปฏิปฏิบูชาบูชาอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ ทำบุญอย่างที่สุด พระพุทธเจ้าท่านให้ทานมานับในสงไขยก็ไม่สำเร็จ เมื่อท่านจะสำเร็จก็นั่ง ฟังเหมือนกับเราเนี่ยแหละ เมื่อจิตเราสงบได้แล้วความสำเร็จมรรคสำเร็จผลอยู่ที่ตรงนั้น ไม่ได้สำเร็จที่อื่น คือรวมจิตได้ มันก็สำเร็จรวมจิตไม่ได้อยู่ตราบใดมันก็ไม่สำเร็จ เหมือนกับเรารับทานอาหาร อุปมาประไมยรับเช็ดหรือยัง แล้วอาหารทั้งหลายทั้งหมดรวมเข้าไว้ในกระเพาะอันเดียว นะก็สำเร็จ ยังวางตามถ้วยตามจานอยู่นั้นมันก็ไม่สำเร็จ มันก็ไม่มีแรง นี่ นี่สันใดจิตของเราสงบเป็นสมาธิภายในเรา มันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ เบาหมด หายทุกข์หายยากหายเคราะห์หายเข็ญหมด เพราะคุณนี่มันได้รับความสุขความสบายนี่เป็นอย่างนี้ต่อไป ให้สัญญาไว้ได้ยินเสียงอะไรก็ตามภายนอก รู้ว่าสิ่งนั้นมันมีอันตรายแล้วเราไม่ต้องเดือดร้อน แล้วก็วางใจสบาย นะสัญญาไว้เนี่ยอามาก็จะไม่ได้เทศน์ต่อไปต่างคนต่างฟังอธิบายฟังแล้ว พากันฟังธรรมฟังสุภมิตรมิตรเมื่อเทศที่นี่จิตใจของท่าน จะมาฟังแต่เสียงมันไม่มีความสงบอ้าวต่างคนต่างได้ยินแล้ว ดูจริงหรือไม่จริง เห็นแจ้งประจักษ์ในตัวของเราเต้จึงว่าที่พึ่งของเราที่อยู่ของเรา ที่อยู่ของเราถ้าจิตของเราสงบนิ่งสบายนั่น นี่นำความสุขความเจริญให้ที่อยู่ของเรา จิตของเราวุ่นวายเดือดร้อน ทุกข์ยากนี่ที่อยู่ของเรา ธรรมนั้นต้องนำเราทุกขติ ตอนนี้ไปตามคนตามฟัง ในนานถึงแล้วเอาสักสามสิบนาทีลองดูสิ มันยังค้ำมันยังนั่ง เรานั่งทำบุญจริงๆ นะ สบาย สิบนาที มันยังค้ำมันยังนั่งไม่ได้พูดมันเด็ก ขันตีความอดทนอดเอา เรียกความเพียรเพียรอะไร เพียรละความชั่ว เพียรทำความดี มันเกิดทำมีขึ้น นะขันติอดทนอดละ สิ่งโสอดทำความดีเอ้ามันจะตายก็ตามมัน มันอยากดี ดีหรือไม่ดีอันรู้จัก อ้าววางให้สบายสบาย เท่านี้ ก็ดูแต่เป็นยังไง จิตใจของเรา มันสงบดีไหม นั่นแหละให้นั่งดูจะเกิดมา ไปดูแต่สิ่งอื่น ไปดูแต่การไปดูแต่งาน ตัวของเราเราไม่ได้ดู มันเป็นยังไงไหนนั่งดู มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ที่อันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดี อยากให้บ้านเมืองสงบ ประเทศชาติของเรา มันสงบหรือไม่สงบดูตรงนี้ อันนี้สงบแล้วบ้านเมืองก็สงบ บ้านเมืองก็คน สงบวุ่นวายคน วุ่นวายนี่แหละตามฟังตามให้รู้ ให้เข้าใจต่อไป ของปฏิบัติ พากันมันขวัดทุกวันทุกวัน เห็นแล้ว เหมือนกับเราถูบ้านถูช่อง ประมาณเอาเรามาถูวันหนึ่งเราเป็นยังไง เราถูทุกวันทุกวันก็สะอาด เราถูแล้วก็เล็งดูมันไม่สะอาดตรงไหน แล้วก็สำลักตรงนั้นนี่ก็ใจของเรา มันไม่ดีตรงไหน แล้วก็แก้ไขตรงนั้น สำลักตรงนั้น เพราะเพราะว่าเรา อยากได้ดี เมื่อไม่สละต้นมันรักษาต้นมันแล้วปลายมันจะดีได้ยังไง เหมือนกับปลูกผลไม้ เงาะทุเรียนเขาต้องดูต้นดูกวนมัน ให้ปุ๋ยมันให้มันดี รดน้ำมันดี ดอกผลมันหนัก เออมันเป็นเอง อ่าไม่ได้บอกบังคับมัน อันนี้ก็ถ้าต้นนี้มันดีแล้ว มันก็ดีเองเห็นไหมล่ะใจยังเทศนาคนนี้ เหนื่อยแล้วเหรอ นี่แหละรู้ว่าต่อไป นี่แหละเป็นข้อปฏิบัตินำมาเตือนใจนี่พากันได้สดับแล้ว ในว่าธรรมะคำสั่งสอนเนี่ย สรุปหัวข้อใจความแล้ว ตั้งแห่งพระพุทธศาสนาคือกายกับใจใจนี่เป็นที่ตั้ง แห่งพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งแห่งมรรคและผลคือกายกับใจนี่ เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วโยนิโสมนสิการพากันกำหนดจดไว้แล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนตนไปไปในธรรมคำสอน ผลที่สุดประมาทธรรมคือความไม่ประมาทเมื่อเราท่านทั้งหลายมีความประมาทแล้วจะประสบเห็นแต่ความสุขความเจริญดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉะนั้น งานมันเหนื่อยแล้วฟังแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออเป็นยังไง เออเนี่ยฟังธรรม เคยฟังไหมล่ะ ไม่เคย เป็นยังไงล่ะฟังแล้ว ใจดียัง เนี่ย ใจไม่ดีไม่ได้ของดีนะ มันบอกแล้ว ใจเราดีแล้วแหละของดี หรือว่าไงตรงนี้เป็นยังไง
ดีค่ะดีค่ะ
เออเห็นไหมหน้าบ้านเมืองของเรา มันจะเจริญได้เพราะอาศัยนี่แหละอาศัยศาสนา อืมแล้วก็สัตว์เนี่ยอยู่ได้ ใจเรามีความสุขความสบายอย่างนี้ความชั่วสลายไปเอง เหมือนกับมันมืด เราจุดไฟแล้วมืดก็หายไปเองถ้าประเทศอื่นเขาจะมาทำลายธรณีสูบกิน แผ่นดินสูบ เราถือพุทธเจ้าใครเบียดเบียนพุทธเจ้าก็ธรณีสูบไม่ใช่ละ วัดของท่านหรือว่าไง ฮะเราก็ถือพุทธเจ้าถือพระธรรม พุทธเจ้าอยู่ในใจก็ยังบอกแล้ว ใครเบียดเบียนพุทธเจ้าก็ธรณีสูบที่ ว่าไงล่ะ จะไปโกอะไรบ้านเรา โหเป็นโน่นเป็นนี่ เนี่ยหาก็ยังมีความสุขความสบาย ที่ประเทศอื่นเขาไม่มีวัด มีแต่วัดเฉยๆไม่พากันภาวนาใจสงบกว้างขวางอะไรเอา บุตรภรรยาสามีรักกันที่สุดไม่ใช่ละ ใช่ไหม ใจดีแล้วมันไม่ทะเลาะกันไม่ใช่ละ ใจไม่ดีมันก็ทะเลาะกันไม่ใช่ละ นี่นี่ล่ะ นี่ ประเทศชาติของเราใจดีแล้วมันไม่ทะเลาะกันด้วยถือว่าไง ฮะ เออพระเจ้าเทศนาอย่างนี้กัน นะ เออ ใจยัง ไป เนี่ยจำไว้ฟังฟังดังได้ยินแล้วไปปฏิบัติ ลงลำปางคนนะ เขาวัดทุกวันนะนี่นะ เออเขาวัดทุกวันนะ คือจะวัดหรือยัง เขาทุกวันไหมล่ะ
เจ้า เข้าแล้วเจ้า
เขาทุกวันเหรอ
เข้าทุกวันเจ้า
เออนั่นแหละดี
ไปส่งเขาไปส่งเข้าทุกวันทุกวันเจ้า
ไม่ใช่
อ๋อ นั่งละเจ้านั่งละฮะ
เขาวัดนี่
ค่ะ
วัดตรงนี้
อ๋อมาที่ นั่งมา
เออ วัดเนี่ย
เจ้า อ๋อที่บอกกันทุกวัน
ไปวัดเขาวัดเนี่ย
เจ้า
จะนอนแล้วก็ทำการทำงานมาแล้วก็กราบไปพึ่งเราสก่อน
เจ้า
กราบไปพึ่งพุทโธ เจ้าที่พึ่งเรา ที่สองธัมโมพระธรรม ที่พึ่งที่สามสังโฆสองที่บุควัดวัดคือวัดตรงนึงนี่แท้ นะ มันดีแล้วมันชั่ว วัดตรงนี้แท้ นี่แหละ เออ คนมันเขาวัดมันมืดมันหนาเดี๋ยวนี้ มืดยิ่งกว่ากลางคืน เห็นบุญเห็นบาปเต้ คนเขาวัด วัดแล้วมันก็เห็นเต้
จึงบอกว่าทุกวัน
ทุกสุขมันก็เห็น ดีมันก็ชั่วมันเห็นจริงวัดแล้ว บอกว่าเป็นที่พึ่งของเรา ใจยังต่อไปพากันเขาวัดทุกวันเนี่ยนะ เออนี่ละ นี่ในหลวงท่านเสด็จมาเนี่ย เออท่านว่าทำยังไงประเทศเราจะเจริญได้ มาขอถวายพระพรมาบพิตร ต้องอาศัยพุทธศาสนา อืม นี่แหละพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ คนมานี่กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นแล้ว แต่วัดเนี่ยในหลวงเสด็จมา เออ นั่นไม่มีอะไรระเบียบเรียบร้อยดีนั่นเหมือนกับ มีบิดามารดาญาติพี่น้องกันเดียวกันนี่แหละพุทธศาสนา เลยที่หมายศีลธรรมให้ท่าน ท่านก็ได้คติไฟพระราชวังทำยังไง ท่านบอกวัดวรไฟพระราชวัง มาขอถวายพรมาบพิตรโอปนัยโกที่น้อมไฟ ในพระไทยหลวงพระไทยภายในที่พอพูดคำนี้แล้วท่านฉลาด ในรถก็เป็นวัดนะท่านบอกว่าแน่ ท่านบอกในรถก็เป็นวัด ในรถเป็นวัดที่อาตมาว่า อริยบททั้งสี่วัดได้นั่งนอนเดินยืนเป็นวัด วัดเคยได้เล่า แน่วัดใจของเราเนี่ย เออวัดใจของเรานี่ มาดวงฤทัยใจเราดีแล้ว อยู่ในรถก็ดี นั่งก็ดี นอนก็ดี เดินก็ดี ยืนก็ดี ไปไหนก็ดีในคล่องแคล่วไม่ใช่หรอ หรือว่าไง แน่ใจดีแล้วอย่างนั้นเลย ทำไรคล่องแคล่วเนี่ยใจเราดีแล้วนี่ละจำไว้พวกเรามาอยากได้คุณงามความดีใจดีแล้วทำใดก็ดีลูกก็ดีช่วยก็หน้าตาก็เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย แต่นิ่มนวลนี่มันไม่นวลก็แป้งก็ปลาเอาตัวนี้ เนี่ยใจดี ปากไม่แดงนะครับแต่แดงประทานแดง